สวัสดีครับ ผมหมอตั้มนะครับ นายแพทย์พงศักดิ์พดาศรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้นะครับก็แล้วก็ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการเสริมคางครับ การเสริมคางนะครับก็จะมีหลายแบบนะครับ ก็คือการเสริมถาวรนะครับ คือการใส่ซิลิโคนนะครับ กับสองอ่าก็คือการเติมฟิลเลอร์นะครับ การเติมฟิลเลอร์ก็คือข้อดีอ่ามีคนถามมาเยอะครับว่ามันต่างกันยังไงอันไหนดีกว่านะครับ ก็คืออ่าข้อดีข้อเสียต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือการฉีดฟิลเลอร์นะครับ ก็จะไม่ต้องพักฟื้นก็คือฉีดแล้วสวยเลย แต่ว่าอาจจะต้องแบบมาเติมนะครับ ปีละครั้งนะครับ เพราะว่าฟิลเลอร์นะครับ อายุการใช้งานมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าไม่ต้องมีการพักฟื้นใด ๆนะครับ ส่วน สอง ก็คือการเสริมถาวรการใส่ซิลิโคนนะครับ ก็จะอยู่ได้ถาวรหน่อย แต่ว่าอาจจะต้องมีระยะการพักฟื้นนะครับ หลังทำประมาณสัก เจ็ด วัน สิบสี่ วันนะครับ แล้วก็คางจะเริ่มยุบบวมเข้าที่นะครับ เข้ารูปทรงรัดแกนอยู่ที่ประมาณ สาม เดือนถึง สี่ เดือน บางคน หก เดือนนะครับ แล้วแต่ลักษณะของคางเดิมว่าเป็นยังไง